สวัสดีครับต้าแนนนี่คือตอไทรไทเกอร์นะครับ ซึ่งเป็นไทรที่โตเร็ว ส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือ เป็นยอดของไทรชนิดหนึ่งครับ ชื่อว่าช้อนเงินช้อนทอง ครับ มีลักษณะใบที่สวยงามกลม วันนี้เราจะมาสาธิตการเสียบยอด อ่า ที่ง่ายๆนะครับ ที่มือใหม่ก็สามารถจะทำได้ เทคนิคอุปกรณ์เทคนิคก็คือว่ามียอดช้อนทองแล้วก็ต้นตอ นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำกัน อุปกรณ์นะครับก็มีกิ่งพันธุ์ยอดช้อนเงินช้อนทอง ใบมีดนี่ผมใช้ใบมีดโกนเลยครับ เพราะว่าจะทำให้ผิว ที่เราปาดมันเรียบ อันนี้ก็จะเป็นเทป ที่สำหรับใช้พันนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลย อันนี้นะครับนี่คือ เราจะ ปาด ยอดที่จะมาเสียบนะครับ เป็นปากฉลามก่อน ลักษณะนี้ครับ ถ้าใช้ใบมีดโกนเนี่ยมันจะคมมากเลยทำให้ ผิวตรงนี้นะฮะเรียบทำให้ ยอดที่เรามาเตียบเนี่ยมันติดดี นะครับ แล้วก็นี้ที่ต้นตอเนี่ย ต้นตอเราก็ ปาดทีนึงเพื่อที่จะ ทำให้ผิวมันเรียบนะครับ อ่าปาดไปเพื่อให้ผิวมันเรียบปุ๊บ คราวนี้ เราก็ผ่านะครับผ่าลงไปเลย ผ่าลงไปตรงๆเลยฮะ
อ๋อนะตรงกลางกิ่งเลยเหรอ
ครับผ่ากลางกิ่งเลยฮะ ผ่าลงไปเลย อ่าพอผ่าได้ที่แล้ว ประมาณเท่ากับรอยแผลที่เราปาดนะฮะแล้วก็เสียบลงไปเลยครับ
ง่วง
อ่า พอเสียบแล้วก็ คราวนี้เราจะพัน พันเทปพันสายนะฮะ ก็ดึงมาพอประมาณ ถ้าเราจะพันปึ๊บ อ่านี่ครับเทปพัน อ่าเทปพัน พันได้เลยฮะ
อันนี้มันเทพันกิ่งโดยเฉพาะเหรอ
อ่าเป็นเทปพันกิ่งโดยเฉพาะครับผม อันนี้เราพันเนี่ยเราเราก็เน้นตรงตรงรอยแผลที่ที่เราเสียบลงไปนะ
ไม่ต้องไม่ต้องขี้ออกเหรอ
โดยพัน อ่าคือตรงนี้เราพันเน้นครับผมเราจะม้วนม้วนผ้าเทปแล้วเดี๋ยว พอตอนเราจะพันหุ้มเนี่ยเราก็จะคลายผ้าเทปออกมาเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยวเรียนรู้ไปเรื่อยๆตอนที่เราไป ซ้อม <laughs> หัดเสียบกันเองก็จะรู้ เทคนิคเพิ่มเติมด้วยการเรียนรู้เองฮะ พันก่อนนะโอ้ย นี่มัน เนี่ยเราพันมาถึงยอดเลยฮะ ไปถึงยอดเลย
ทำไมต้องพันถึงยอดด้วย
ก็เป็นการอ่าเป็นเทคนิค การรักษา เก็บไม่ให้กิ่งที่เรามาเสียบเนี่ยมันคายน้ำนะครับ เป็นการรักษาอุณหภูมิไม่ให้มันคายน้ำเราจะใช้ถุงก็ได้นะครับ ถุงครอบ แต่ว่า ถ้าเรามีเทป พันกิ่งเนี่ยเราก็สะดวกดีไม่ต้องมานั่ง <laughs> ถุงครอบอีกทีหนึ่ง ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ จะใช้ถุงครอบหรือว่าใช้เทปพันกิ่งพันขึ้นไปเลยก็ได้ครับ อ่าแค่นี้ครับผมเสร็จแล้ว ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก อ่า เจ็ดวันเนี่ยก็จะเริ่มเห็นผลแล้วว่าตรงยอดที่เรานำมาเสียบเนี่ยจะเริ่มแตกตา ครับ แล้วก็หลังจากนั้นอีกเจ็ดวันเราค่อยแกะ ก็เป็นอันเรียบร้อย
ครับ และนี่ก็คือต้นที่เสียบยอด ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียบหมดทุกกิ่งแล้ว ใช้เวลาอีกประมาณเจ็ดวันนะ ถึงจะติด และอีกเจ็ดวันนะ เราจะมาดูผลงานกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ครับ